เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันอังคารที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ การเสียสละที่มีชีวิต ข้อพระคำหลัก โรม บทที่ สิบสอง ข้อที่ หนึ่ง หนึ่ง ดังนั้น พี่น้องทั้งหลาย โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิต และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่าน อ่านพระคัมภีร์ มัทธิว บทที่ สิบหก ข้อที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ พระเยซูจึงตรัสกับบรรดาสาวกของพระองค์ว่า ถ้าใครต้องการจะติดตามเรา ให้คนนั้นปฏิเสธตนเอง รับกางเขนของตนแบกและตามเรามา ยี่สิบห้า เพราะว่าใครต้องการจะเอาชีวิตรอด คนนั้นจะเสียชีวิต แต่ใครยอมเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เรา คนนั้นจะได้ชีวิตรอด ยี่สิบหก เพราะเขาจะได้ประโยชน์อะไร ถ้าได้สิ่งของหมดทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตน หรือคนนั้นจะนำอะไรไปแลกชีวิตของตนกลับคืนมา ยี่สิบเจ็ด เพราะว่าเมื่อบุตรมนุษย์จะเสด็จมาด้วยพระรัศมีของพระบิดาพร้อมด้วยบรรดาทูตสวรรค์ของพระองค์ แล้วพระองค์จะทรงตอบแทนแต่ละคนตามการกระทำของเขา เนื้อหา เครื่องบูชาที่พอพระทัยพระเจ้าที่สุดคือชีวิตของท่าน ท่านจะกลายเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตตั้งแต่วันที่ท่านยอมถวายชีวิตของท่านให้กับพระเจ้าอย่างแท้จริง พระองค์สามารถส่งท่านไปที่ไหนก็ได้ที่พระองค์ต้องการ กำหนดทิศทางของชีวิตของท่าน และใช้ท่านในการทำให้แผนการของพระองค์สำเร็จ ผมเข้าสู่การเป็นผู้รับใช้เต็มเวลาหลังจากทำงานให้กับรัฐบาลเป็นเวลาหลายปี เมื่อผมได้รับเงินบำเหน็จ ผมวางแผนที่จะเก็บเงินไว้ส่วนหนึ่งและนำไปลงทุนในหุ้น อย่างไรก็ตาม เนื่องจากผมเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต ผมจึงถามพระเจ้าว่า ข้าพระองค์ควรทำอะไรกับเงินนี้ พระองค์ตอบว่าผมควรแบ่งเงินออกเป็นสามส่วนและนำไปให้แต่ละส่วนในพันธกิจต่างๆ โดยจะไม่เก็บไว้สำหรับตัวเองเลย แม้ว่าจะเจ็บปวดก็ตาม แต่ผมก็ได้รับการปลอบโยนเมื่อพระองค์ตรัสต่อไปว่า เราจะเป็นแหล่งที่มาของเจ้า ท่านที่รัก เมื่อท่านกลายเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต พระเจ้าจะกลายมาเป็นแหล่งที่มาของท่าน ในวันที่ท่านกลายเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต ท่านจะกลายเป็นความรับผิดชอบของพระองค์ และท่านจะอยู่ภายใต้การดูแลของพระองค์ สิ่งต่างๆอาจยากในตอนแรก แต่พระองค์จะทรงทำให้แน่ใจว่าวันพรุ่งนี้ของท่านจะรุ่งโรจน์ โคโลสี บทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะให้พวกเขารู้ว่า ความล้ำลึกนี้มีศักดิ์ศรีอุดมเพียงไรในหมู่คนต่างชาติ นั่นคือพระคริสต์สถิตในพวกท่าน อันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี ข้อคิด ท่านเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตแด่พระเจ้าหรือไม่